ไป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 เลย
ต่อไปก่อน เอ้ยใจเย็น
<laughs> อืมแต่งตัวดีซะงั้น
เอ้ย
เออมึงใส่ชุดนี้ดูดีกว่าเยอะเลยบีมอะ
พ่อมึงอะ
ใส่ชุดนี้แล้วดูดีนะ ไอ้ชุดชุดแต่งงานนี่ดูดีที่สุดแล้วนะ
อืม มันวิ่งเร็วชิบหายเลยเลย มันได้กี่วันนะบีมชุดนั้นอะ
นะ
ได้กี่วัน
เก้าร้อยวันได้ โคตรนานเลยได้มาสองวันเนี่ย เท่านี้
ไม่คนไก่เต่าเว้ย
ใช้รีโมทใช้รีโมทนะสยบด่านตำนาน
โคตรแรง
จัดการเลยเบียม cover ด้วย
เวอร์เวอร์
เข้าใจ cover คืออะไร
ก็คือร้องเพลง
การ เฮ้ยเหี้ยยิ้มกูเลยสัตว์เอ้ย
ร้อง คือเอาเพลงมารีมิกซ์ใหม่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ดิ
นะ
เอาเพลงมาร้อง
ดูเขาเด็
ก็ทำเฮียอะไร
เขาขอนิวเคลียร์
เปิดเสียงไม่ได้เปิดเสียงนิวเคลียร์หนวกหูมาก
ผ่าน แต่
เล่นอย่างนี้แหละอัดมันไปทั้งไม่มีเสียงนี่แหละ
มันโคตรเปิดเสียงเยอะบอกเขาเบาลงหน่อยก็ได้ เข้าบอสเราไปตัวนึง
ทำเวลาทำเวลา
ก็บอสไปไหน
เขาไปกิน
เย่เจ
ให้มันเหลือสักยี่สิบเจ็ดนะ ถ้ามีสักสองสามคนได้อยู่นะ
แต่ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นหกนาที ยี่สิบหก
มันเหลือยี่สิบหกเลยเหรอ
ยี่สิบหกห้าสิบกว่า อะไรเนี่ย
ปีนี้กูเอฟมึงมีกี่อันอ่ะ
ฮะ
คือเอฟมึงอะ
อะไรทีอะไรวะ
ที่กด F
อ๋อมีแปดพันกับหกพันสาม
นี่มันหายหมดเลย
แปดพันแปด
มันมีหลายหมื่นอยู่นะแต่มันหายหมด
อยากอยากมีด้วย
เอ้าต้าไม่ไปแจ้งเจมอ่ะ
ฮะ ล็อกไอดีเหรอ
ไปแจ้ง
มันต้องมัน
เอาของไม่ได้ไปเท่าไหร่
มันต้องไปล็อกไอดีเกมเหรอหรือยังไงแล้วก็มันหาย
ของต้าหายไปเท่าไหร่อ่ะ
หายหมดหายหมดเลยเป็นห้าหมื่นกว่านะ
เหมือนไอ้ไผ่ของไอ้ไผ่หายไปสองพันแม่งไปแจ้งมันก็ได้คืนมาสองพัน
โอ้
เหรอ
เออแม่งมาโวยวายชิบหายเลยเฮ้ยเหี้ยพี่สองพัน
อันนี้หายไป โอ้มันหายเยอะเนอะ หายไม่ห้าหมื่นเนอะ
ตอนนี้พี่ได้มีเท่าไหร่
ตอนนี้มันมีอยู่สองสองพันนะถ้ารวมกับไอ้นั่นก็ประมาณสี่พันประมาณนี้
ต้าไปบอกเขาดิ ไป แจ้งเรียกข้อมูลคืนอ่ะไปบอกเกมเขาว่า
สองพันมันก็ยังเอานะไผ่
หาย
คิดว่ามันหมดอายุนะก็ช่างมันเถอะหมดไปก็หาใหม่ได้อย่างเงี้ย
ไอ้ไผ่แม่งโวยวาย
แต่ถ้ายศยศยศหายมันก็ ยากอยู่
โอ้โห เซ็งอ้าวไอ้ไกด์ไปแล้วเน็ตหลุด
หลุดแล้วเหรอ
ค้างอันนี้มาแล้ว
นั่นสิ นั่นสิ กดไปตามดีเคเฉยเลย
อืม
กดไปเรื่อยๆไม่ไม่ต้อง เหลือไป มันเยอะ เหลือเยอะแล้วก็หายทิ้งเฉยๆ ตั้งห้าหกหมื่นเลยหาย
ทำไมชุดได้ยากอย่างวะ
โอ้เป็นบีมบีมไปเรียกคืนโคตรเสียดายเลยห้าหกหมื่น
ไม่เอา หาใหม่อ่ะเก็บไปเรื่อย
บีมมึงไปแจ้งเดี๋ยวมึงบอกของมึงหายสามหมื่น
เออ
เรื่องมันให้วะ
ๆจบ
ว่ามึงไอ้ควายเขาจะไปดูด้วยว่ามันหายไปเท่าไหร่เหี้ย
เขาดูยังไง มึงก็ทำลายซะหมดดิ
เขาไปดูข้อมูลอันเก่า อืม เขาไปดูของอันเก่าไงไอ้ควายเหี้ย
มึงก็ทำลายดิ
When the pressure breaks me, when it's too hard.